ตึงตึงตึงเอาตัวใหญ่ปานไหนตัวสองพันอีกเท่านั้นหนึ่ง ตึงตึง
สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ วันนี้มีส่งลูกหมูสิบตัวนะครับ สวยๆนะครับใส่ แปดกิโลบวกนะครับ ใส่กำลังสวยนะครับ ลูกหมูชุดนี้อยู่ อายุสี่สิบมื้อนะครับ ชุดแรกสิบตัวนะครับ อีกชุดต่อไปก็ สิบตัวคือกันนะครับ สำหรับแม่สองสายก็รอน้ำหนักนิดนึงนะครับ พี่น้องทั้งหน้าจะรวย ได้แน่นอนนะครับ กำลังอนุบาลให้อยู่ครับสำหรับแม่สองสายนะครับ
โอ้ลาถ่วงกระเป๋าตังค์ จ่าง จ่างจ่าง ใช้จ่าง
ครับผมระยะทางก็ประมาณห้าถึงหกกิโลเมตรนะครับ นี่ถ้าไปทางออกจากคอกหมูเฮานะครับ มันก็จะมีหลุมมีบ่อเนี่ยนิดนึงครับ
เอาน้ำคือเก่า
เดี๋ยวผมยกให้ครับ
อะไรแม่มัน
ครับพี่น้องครับลงคอกเรียบร้อยแล้วครับสิบชีวิตนะครับ
คนที่สนใหม่
คอกเพิ่นก็คอกบ้านๆเนี่ยนะครับเฮ็ดไม้
แล้วก็ลากไปตา
เอาไม้เฮ็ดเป็นกำแพงนะครับ เพิ่นก็มีแม่พันธุ์นะครับแต่ว่าเพิ่น เป็นแม่พันธุ์สาวนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ เพิ่นเอาพันเจ้าของเพิ่นเอาลองเอาจงไหวเบิ่งเดี๋ยวตัวนี้ของตัวนี้น่ะ
โอ้ครับครับ
เพิ่นเอาลองจงไว้ตัวหนึง
อ้วนแท้มันได้จักเดือนล่ะคะ
ใกล้สิออกล่ะ
โอ้
เดือนสุดท้ายเลย
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์สามสายนะครับ
แม่น ตัวนี้เพิ่นก็ซื้อนำพญามีสุข ก็ลองให้มันเป็นแม่พันธุ์เบิ่ง
ตัวนี้เพิ่นเพิ่นเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์สามสายกันนะครับ
หมูสูงแฮงตัวนี้
ตัวนี้ล่ะที่ไปไปสมให้เรา คือว่าน้องกบ
ตัวนี้คือสูง
แม่สามสาย
โอ้บ่
มีแต่แม่สามสายทั้งหมดนะครับสามตัว
นี่ละซื้อน้ำไอ้กอยไอ้กอยที่ว่าไปสมให้นั่น เดี๋ยวมันให้ลูกที่สามตัวนั้นลงไปในลุม
โอ้สมพ่อมันไล่มันเป็นแม่หมูขุน
สำหรับแม่นี่เฮาเดี๋ยวผมได้ผสมผสมให้เพิ่นนะครับรอบนี้แต่ผ่านรอบแล้วครับ
ว่ามันกินละล่ะ
นั่นหอดหอด
ตัวนี้เป็นแม่สามสายนะครับ ท้องนี้ก็เป็นท้องที่
นี่ก็เพิ่นผสมให้
ที่สามนะครับสำหรับแม่นี่
โอ้อันนี้หมูขุน
ก็จะเสียงดังเนี่ยนะครับเพราะว่ากิจการเพิ่นหลายอย่างนะครับ
แม่น
โอ้ ได้หลายอยู่
ที่สามตัวย่างเบิด เดี๋ยวไปดูลูกมัน
ทางนี้ก็จะเป็นหมูขุนเพิ่นนะครับ หมูขุนกับเพิ่นก็แยกออกมาทางนี้นะครับ นี่ครับออกต่างหากนะครับ
มันมือละสอบแล้วอาหารเดียว มันเนี่ยมันหลายตัวเนาะ
<laughs> จัก สิบสามตัวนะพอ
แม่น
สิบสามตัวก็ประมาณนั้นละครับแต่ของผมยังเบิดสอบหนึ่ง
ว่า
สิบตัว โอ้คอกสะอาดสะอาดดีครับ
ครับ
มีมุ้งมุ้งน้ำนะครับ อืม
ที่ละผลมัน
ครับสิบสามตัวนะครับ
แม่นที่สามตัว
ลูก แม่ที่เฮาไปผสมให้เพิ่นนะครับ
ฮะ
สิบสามตัวกำลังงามครับประมาณสี่สิบกิโล
ประมาณนี้เนาะ
ห้าสิบน่าจะได้อยู่ครับประมาณห้าสิบ
เพราะว่าเบอร์สองก็กินกำลังเริ่มกิน
โอ้สวยแฮงครับ
มันอ่าดูหลอกมันกลมันคือปัด
ครับ
แม่นดูหลอกได้เนาะ
แม่นครับมันมันเป็นดูล็อก
นี่ละป่าเด้อเอานี่เด้อ
ตัวนี้เป็นพอน่าจะเป็นพอตัวตัวหน่อยนะครับ
เออ
ตัวหน่อยมันจะออกกำกามแน่หน่อย
แต่ว่าเจ้าของมันไม่เห็นมันโคสื่อขึ้นว่าเนาะ
อู้จะไม่รับขาดีเนาะ
ตัวนี้จะเป็นพอ
อ่า
พอเฮาที่มาผสมให้เพิ่นนะครับ
ประเทศนี้ใช้สวนยางกูบ่สวนยางอ่ะ
ไม่ต้องของเขาหรอกว่า
บ่
ของผมพุ่นลาอยู่อยู่หน้าพุ่น
บ่
ถ้ามองนั่นซื้อซื้อดินเดี๋ยวของไปพุ่นตัวนี้ของเขา
บ่ อันนี้แน่
ฮะ
สิบสามตัวบ่เสียหายเลยครับ
บ่อยากให้มันงามบ่อยากให้มันดีบ่
เกิดจากแม่สามสายนะครับ
ของเล็กหน่อยแล้วแต่เขาเสียเอาของลูก
บ่ บ่
ตัวนี้ของลูกสาวนั่นซื้อไปหันนอกของลูกสาว
บ่ โอ้ โอ้โอ้โอ้
สิบสามชีวิตนะครับ
ตัวนี้ของลูกชายซื้อไปนี่บอกเพิ่นละนี่
โอ้ โอ้โอ้ยเพิ่นคือสิบ่นั่นดอกเนาะเบิ่งทรงเพิ่นเพิ่นคือสิบ่เฮ็ดอยากให้มันงามเนาะทุเรียนเนาะ
เพิ่นบ่มีเวลา
กำลังสวยนะครับ
โอ้
เพิ่นไปเฮ็ดงานไปงานตำบลนุ่นกอ
โอ้ เออสมพอสมพอ
สวยมากมาหลังแต่พ่อก็มี
เออ เออเพิ่นบ่มีเวลา
พ่อกับแม่เป็นผู้เบิ่งให้เอาง่ายยำ
เออ เออมีของไผแล้วตัวนี้
ของลูกชาย
บ่หมูลูกหมูให้มันค่ะค่ะค่ะ
เบิดมือละสอบยาว
ค่ะ เออบ่เปลืองปานใดดอกค่ะเบิดมื้อละสอบก็ได้ จักหน่อยก็ได้จับดอก
พอยังมื้อเช้า ครับ
ค่ะค่ะจักหน่อยก็ได้จับดอกหมูหมู
เอาไว้ไป เจอกันคลิปหน้านะครับ
นะ
สำหรับวันนี้
เจ้าของเพิ่นบ่เห็นเพิ่นขอซื้อคืนเจ้าของเก่าเพิ่น
สวัสดีครับ
บ่
เห็นบ่อันสวนเพิ่นอยู่อันนู่นตลาดฟ้ากัน